สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกับเกม GTA 5 นะครับผมวันนี้เราจะมีภารกิจ อันใหม่นะครับ เกี่ยวกับธุรกิจอาร์เคดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาฟิลกันนะครับ ทางไหนวะ
อย่างนี้ลุงเห็นยัง
ทางตรงใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ทักทายทักทาย
landing มาเลยลุง
ทักทาย
เสียงอะไรลุงเลยแค่เสียงอะไร
เป็นการทักทายเล็กน้อย
ไอ้แบบนี้ได้ไงเรา
ทักทายทักทาย มันมีที่ไหนโล่งๆไหมให้จอดไหมเนี่ย
เนี่ยลุงเนี่ยแถบเนี่ยลุงเนี่ยจอดเลยเนี่ยแถบเนี่ยโล่งๆเลย
จอดแล้วจอดแล้วได้เลยจอดเฮ้ย จอด จอดดิจอด เอียดเอียดเบรกก่อนเบรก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 
เป็นการจอดที่โหดนะ ลงมาลุงลุงลงมาเดี๋ยวมันระเบิดลุงลุง
มาแล้วตกกระโดดเลย
ลุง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 เลยเนี่ยวะ
ข้างต้นไม้
เออรอดไม่ได้ไงลุงรอดไม่ได้ไงเนี่ย
เอาขนมครกมาฝาก เห็นไหมเนี่ย
รอดได้ไงลุง
เราปกติมันจะตายแล้วรอดได้ไงครับ คนไหนครับคนไหนครับ
ขึ้นมาลุงขึ้นมา
เอาไปดาวหนึ่ง
โอ้ลุงเอาดาวมาฝากเลย ลุงลุงอย่ายิงลุงใจเย็นเดี๋ยวดาวเพิ่มลุง
ทักทายเป็นบ้านก่อนทักทายเป็นบ้านเฮ้ยยูทักทาย รถสวยเนี่ยสีสวยเนี่ยเราเนี่ย
ตามมานะ ทำไม้ทันแล้วกันโอ้โอ้ เออ
ดีครับตำรวจตีตำรวจตีตำรวจ
ลุงอย่ายิงลุงใจเย็น อย่าทะเลาะกับตำรวจเดี๋ยวจบยาก บุดวิด
เยี่ยมมาก ไอ้ด้านหลังขวานี่ไปทำลายมาใหม่ใช่ไหมครับ ลายรถสวยเนี่ยหลังขวา
นะ อ๋อ เป็นไลท์ limited edition
เป็นลายครามเลยลายจตุคามเลย
ลาย limited edition
แต่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะกลัวขับรถ ไม่คล่อง
โอ้
แต่เมื่อกี้เครื่องบินมารอดมาได้ยังไงอยากรู้
ลุงต้องหัด อ่ะลุงขับเลยลุง
เดี๋ยว
ลุงขับเลยลุง ลุง ขับจะได้ฝึก ขับตามเส้นม่วงอ่ะลุงเห็นในแมปป่ะเส้นม่วงอ่ะ
ได้เลย
โอเคลุงระวังรถด้วยลุงเหนื่อยอ่ะ
ไปหนึ่งปืด ไม่แซงนะ
ตามเส้นม่วงไป
ปิดแซงนะ
ตามเส้นม่วงไปลุงลุงลุง น้ำ
ทางลัดเขาเรียกทางลัดทางลัด
ไปเลยไปเลย
ขับไม่มีเบรกครับไม่รู้จักคำว่าเบรกครับ
ลุง โอ้ โอ้โหไม้ศักดิ์สิทธิ์มันแล้วไม่ลง ไม้ศักดิ์สิทธิ์ ลุงเห็นตัว L ในแมปป่ะ
ไม่เห็นอ่ะอ๋อ L L D มันมีแต่
อ้าว
L D อ่ะ
L เขียวตรงเนี้ยตรงเห็นป่ะ
แต่นี้ ตรงนี้อ๋อเห็น
L เขียวเขียวเขียวใช่ป่ะ
ใช่
โอเคโอเคโอเคมันได้ทำอะไรวะ ลงลุงลง ไม่ทำอ๋อนี่ไง meeting มาลุงมาเดินเข้ามาลุง
โอเคโอเคกำลังตัดฉากอยู่ เข้ามานั่งแล้ว
โอเค ครับซีน โหมานั่ง
Well,
ดูหน้าหล่อขนาดไหน เนี่ย
I'm here.
อันเฮียฉันอยู่นี่
<laughs>
I was just gonna message you back and tell you to dick off. And then I thought, nah,
ลุงเปิดซับยังหนัก
ไม่ได้เปิดซับ อ่ะ
why not go down there and meet him and tell him to
เวรกรรม
dick off IRL?
ลืมเปิด
ทำไมลุงไม่เปิดซับ
Look, whatever you want from me, whatever this big new job is,
ทำไมลุงไม่ เปิดซับ
I'm out, okay? I'm done. I already took every decent store in the state.
ซับไทยมี ไหมมีซับไทยไหม
มีก็ดี
I cleaned out the Union Depository.
อยากได้ซับไทยอ่ะ
I took down the IAA and the FIB.
ซับไทย
I rang the bell on half
ทำเป็นนี่ไปเลย
อืม
the Bossack 500 CEOs.
นี่ถ้าเป็นสตาร์ดิวก็เป็นมีซับหมด
More money than I can stand.
มีไม่มีอ่ะเสียดายอ่ะ
Okay, so that's it.
ประโยคอื่นไม่รู้รู้แต่คำว่ามัน
I was
นี่คำประโยคเดียวตังตัง
just like a retiree. Now I actually am
อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็เป็นตังไงหมดเลย
อะไรก็ไม่รู้แต่รู้บอกตังตังเดียว
Shut up.
ตังตัง
เออแล้วก็มันก็ส่งคลิปโป้ให้ดูแล้วเสร็จ
มามีมามี
ปุ๊บมันก็อึ้งบอกเออเดี๋ยวส่งให้โอเคไปดูในไลน์
You messaged me.
เดี๋ยว
นะ
Who hacked my
เออ
phone?
We did.
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น
In case you don't recognize her, this is Georgina Chang, Vice President of Chang
ใครวะเนี่ย อ๋อมีใหม่
ใครเนี่ย
Holdings, investor, philanthropist,
ไม่รู้เลยเอาหมวยหมวย เฮ้ยคล้ายๆนี่
เอาหมวย
เลยอ่ะ
She was just voted the 89th best dressed lady in China.
คล้ายๆ BNK เลยอ่ะ ใครนะจำชื่อไม่ได้
อ๋อ เชฟ
I did my undergrad in London.
เออเชอ
อิน
My master's
น้องเชอน้องเชอเชอปาง
ชอนเชอปาง
เชอปางโอ้นี่เชอปางมาด้วยเหรอเนี่ย
aristocrats who can speak English. It's a pleasure to meet you.
Likewise.
Miss Chang's come to Los Santos to deal with
ไอ้ดูดิเหมือนอ่ะ เหมือนเชอปางอ่ะ
เออเหมือนอยู่เหมือนอยู่อ้อโมเดลเชอปางเหรอ
เอ อเหมือนเชอ
The Diamond Casino and Resort?
ปางอ่ะ
You upset that Thornton Duggan muscled you out?
My older brother was in charge. He was taken advantage of.
อืม
Yeah, well,
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
private equity money's always gonna try to screw you, lady. You want to talk to a lawyer, not us.
อืม
You misunderstand.
เตอร์บนเลยเนี่ย
I don't want the casino back. I want them to wish they never heard of it.
อัน แน่ อันแน่
How so?
You're going to rob it.
อันแน่เลตเตอร์อันแน่
And why would we do that?
อันแน่เลต เตอร์
Aside from the vault stuffed with cash and different guest consignments every week, there's the challenge.
พูดอะไรก็ไม่รู้ เออ
Better security than anything you've ever seen.
เดี๋ยวฉันจะไป ออกคอนเสิร์ตนะคุณมี บัตรจับมือหรือยังแล้วก็ทำหน้างง
A truly dynamic and adaptive
No offense,
no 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 ฉันยังไม่มีบัตร
Miss Chang, but every job I've ever done,
จับมือแต่ฉันมี บัตรจับอย่างอื่นแทน เอ้ยไม่ใช่
ดูใจเย็น
I did it.
Perhaps.
ใจ
You know what?
อืม
They told me you were the best in the business.
ใจเย็น ดู
But it only took me 5 minutes to clone yourself.
ฮะทำหน้างงอะไรนะ
อืม
Okay,
โอเคได้ เลย
maybe I'm a little stale,
maybe
but I'm not coming out of retirement every time some
maybe เรียก maybe ด้วย
maybe แปลว่าบางทีไหมฮะ
new money sink opens up. I'm
ใช่ปะเอาไม่ใช่เหรอ
gonna
maybe maybe แปล
อ๋อ
need more of a reason.
ว่าบางที
Then maybe you do it for me. Because I'm asking you as a favor.
maybe maybe
I'm not looking to make any money out of this.
มานี่แหละ
Anything you get is all yours.
คุณต้องการเงินคุณอยากได้ไหมบัตรจับมือทำหน้างง
I need a base of operations.
ตายหาแล้ว เอ้ยมีบัตรป่ะมีตังค์ไหม
Find something, but we can't have anything to do with it. Your associate will have to be the phone.
ถ้าคุณ ไม่มีบัตรจับมือคุณมาจับฉันก็ได้ไม่ใช่พูด
I'm not going to pretend I haven't already this job a little bit, you know,
โอ้แปลนรกมากมึง
curiosity. So I'll send you a mail, and it's up to you.
สับนรก
สับนรกเลย
If you'll all excuse me, I don't want to miss the early bird special.
อื ม
Bye then.
bye bye โอเคเจอกัน เสร็จแล้ว ก็หันมามองหน้าเชอปัง
He's just high for keeping. I hope you can help us.
เชอปังก็บอกฉันมี อะไรอะไรนะ
Clang, let's go.
เออ let's go ไป
Yes, why not?
นี่บอดี้การ์ดเชอปังนะเนี่ย
อื ม
โอ้โหโคตรเยอะ
นั่นน่ะสิ
เสร็จแล้วไปไหนต่อ
เดี๋ยวไปนั่งคุยกันที่ CEO ฟิลกัน
อ้อมอ่ะตัดเลยได้ไหม <laughs> ว่าอะไร
ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด
ได้ เลย
ลุงตอนนี้ลุงมีเงินเท่าไหร่
มีเงิน มีเอาชีวิตจริงเอาในเกม
ในเกมลุงในเกม
เอาในเกมในเกมรวยในเกมนี่11 ล้าน เออ
11 ล้านลุงเตรียมตัวเสียเงินได้ลุง
ใช่ใช่
ลุงเตรียมตัวเสียเงินได้เลยลุง
นี่ ธรรมดาเนี่ยพกเงินสดติดตัวที400,000 กว่าเนี่ย
ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยจริงๆจริงๆไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา ไปกินขนม
เอาไปกินหนมโอ้โหไปกินหนมด้วย กินหนมสีซิง400,000เลยลุง
400,000 400,000อย่าเอาชีวิตจริงเลยชีวิตจริงตอนนี้ ว่าแต่มี200ไหมเอายืมก่อน เฮ้ยไม่ได้มาบ้านฟิวนานแล้วเดี๋ยวจะ รวยขนาดไหนเนี่ยอ้าวไม่ขับข้างใน
โอเคลุงมันต้องเดินเข้าลุง
อ้าวลงสิ
ลุงลงก่อนลุงว่าเดี๋ยวฟิวเอารถมารับแบบ
กินขนมไหม
ขนมเหรอ
กินขนมไหม เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน เอาไปเลยป้อน
ใจเย็นลุง
ไปแล้วเว้ย
ลุงไปไหนลุง ลุงเดี๋ยวมันไม่ใช่ขนมอ่ะ มันไม่ใช่ขนมซะหน่อย
ขนมตกขนมตก
ขนมนี่กินทิ้งปากบานเลยลุงขนม
ต้องเชิญใช่ไหมเชิญใหม่
เชิญอะไรลุงขึ้นมานี่ไงลุง
ฉันขึ้นได้เลยเหรอ
นี่
อ๋อโถ
รถเนี่ยรถนี่
ฉันก็นึกว่าขึ้นตึก
ได้
โอ้รถ นี่มันฟาสนี่นะฟาส ใช่ไหม
เหมือนว่าล่ะ
ของโดมินิกแต่มันต้องมีเครื่องยนต์ด้านหน้าด้วย
เหมือนว่าล่ะ อันนี้ของอันนี้ลุงของภาคสองภาคสอง ใช่ไปเนี่ย
เครื่องยนต์ที่มันเป็นเครื่องอีแตนน่ะใช่ไหม
เขาเรียก turbocharger ลุง
อ๋อ
โอ้เรียกสั้นๆเลยลุงเลย
ว้ายขึ้นมาอย่างอลังการมาก
เครื่องอีแตน ลิฟต์ส่งรถ อ่ะขึ้นมาแล้ว อ่ะ
อือหือ เอาขนมอีกไหมเดี๋ยวโยน
ลุงใจเย็นลุงใจเย็น ในนี้กินขนมไม่ได้ลุงในนี้กินขนมไม่ได้
โอ้ ย โอ้เยอะเยอะเยอะ
ได้ลุง
เยอะเยอะ
ลงลงเดี๋ยวพาไป หาแซวลงมาลงมา
ขึ้นหรือลงเนี่ย
ลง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 
ลง
ลงสิลุงลงลง ลง
งอรถมันเยอะเนี่ย
เยอะลุงเยอะไม่เยอะเท่าไหร่หรอกลุงเยอะที่ไหนเนาะ
เออ นะ
มานี่มาขึ้นลิฟต์ลุง
มีลิฟต์ด้วยอ๋อมีลิฟต์ส่วนตัว
ใช่ไปไหนวะ
ผมไม่เล่นนานแล้วลืมเลยเนี่ย
ไปออฟฟิศ ขึ้นลิฟต์ไปออฟฟิศนะลุง อ่ะมีปะ
อ๋อแต่ขึ้นมาชั้น21เนี่ยขึ้นมาละ
ขึ้นมาออฟฟิศยัง
โอ้ไม่เล่นนานแล้วลืมเลยเนี่ย
โอเค
อื
บอส
Oh, hi. What can I do for you?
มันคนอื่นมันกินได้ไหมลุงลองกิน
กดอะไรนะลืมละ
So long.
กดตัว E ลงตัว E
E
ได้ไหมไม่ได้อะ
ได้ไหม
น่าจะเป็นของเฟซิตี้เลย
อ๋อมันต้องของส่วนตัวฮัลโหลขอกาแฟสักแก้วสิจ๊ะ
แล้ว
เลขาเลขา
ขา
นี่จ้างเดือนเท่าไหร่เนี่ย
เลขา
นะ
10 ล้านลุงจะ
เดือน10 ล้าน
อ้าวผมยังนั่งไม่ได้วะ อ๋อต้องอยู่ข้างหลังก่อนโอเค โอ้ลุงรองเท้าลุงโคตรเท่เลยลุง นะลุงมา
ดูชุด
คุยเรื่อง arcade กันลุงมา
อ่า
ไม่นั่งอ่ะเออแล้วมีวางปืนด้วยลุงมีปืนป่ะลุง
ไม่มีไม่มี
อ้าวทำไมลุงไม่มีปืนนะ
เดี๋ยวเลือกได้ไหมเลือกได้ไหม ไม่กดอะไร A D
เอาอยู่นั่ง กดนั่งแล้วนี่ไม่ได้วะลุงก
อ๋อมีเก็บปืนด้วยเหรอ
ดนี่ไม่ได้นะเก็บปืน
เออถูก
นั่งแล้วมันกดโทรศัพท์ขึ้นมาไม่ได้ลุง
อืม
งั้นไปนี่แบบไปในคอมลุงมาตามมา อ่ะลุง
เอาลุกสิลุกสิ
นั่งแอคอยู่นั่นแหละลุง
ลุกสิลุก กดอะไรกดออกสิลุก พี่ stand
ลุกเลยลุง
stand สิ stand
ลุกเลยลุง
โอ้ยรวยอะรวยอะ
คลิกคลิกคลิก
ขอตังค์หน่อยเอ้ย กดอะไรออกวะ
ลุง คลิกขวาลุงคลิกขวา
คลิกขวาคลิกขวา
คลิกขวาลุง
เออ
นั่นแหละโอเค
อยากให้เปย์แล้วอยากให้เปย์แล้ว อ้าว
ลุกสิลุงลุก
ขวาอ้าวลุกสิลุก เงินเยอะเหรอ
เยอะเงินเยอะลุงเงินเยอะ
โอ้โหมารยาทดีเนี่ยเก็บเก้าอี้ให้
โอเคเก็บเก้าอี้ให้ด้วย อันนี้มานั่งตัวนี้ดู ในโน้ตบุ๊กเลยในโน้ตฟรี
นัวฟุย
ใช้ฟรีไม่ต้องจ่ายค่าไฟใช้ฟรีดู
อ๋อ
enter laptop เลย นั่นแหละ เข้าแล็ปท็อปเข้าแล็ปท็อปแล็ปท็อป
แล้ว
ลุงเข้าแล็ปท็อปยัง
ต้องไปทำอะไรนะไปที่ตัวไหนนะ
เข้า แล็ปท็อปใช่ป่ะแล้วก็
อ้าว
and service
Service Money and Service อ่าฮะเดี๋ยวไอ้ไอคอนปุ่มกดนี่ทำไมแม่งเป็นนิ้วกลางวะ
ปุ๊บแล้วก็เห็นเขียนว่า
<laughs> อะไร ไปที่ตัวไหนนะ
<laughs> แล้วก็ไปที่โฟกัส
คาสิโนไม่ได้ใช่ไหม
โฟส ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงไม่ใช่
Force Coach ใช่ไหม
ลุงจะอันนี้ลุงอ๋อโอเค ไปที่โฟกัสโคสใช่ป่ะ
อ่า
ก็มันจะเขียนว่ามันอ่านว่าอะไรวะ Master Bank เห็นป่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ <coughs> มุมบนขวามืออ่ะมันจะมีเขียนว่า arcade อยู่เห็นป่ะมีอ clubhouse bunker hangar
มันเลื่อนยังไงนะมันเลื่อนยังไงนะอ๋อโอเคโอเค
ใช้เมาส์คลิกเอา ลุงเห็นป่ะมีคำว่า arcade ลุงเห็นป่ะ
เป็นรูปเกมป่ะใช่ไหม
ใช่ลุงติ๊กไปเลยจะได้มันจะมีแค่ว่าขึ้นมาแค่ arcade อย่างเดียวลุงติ๊กไปเลย
อ้าวไม่ใช่นี่มันบังเกอร์นี่หว่า
เห็นป่ะ ด้านขวาลงเขียน
อ๋อ
โอเคทีนี้ก็จะมีให้เลือกอยู่กี่หนึ่งสี่ห้าหกที่เห็นป่ะ
จะเอาตรงไหนเอาตรงไหนดีเนี่ย
ในเมือง ในเมืองสี่ข้างบนสองอันนี้แล้วแต่ลุงเลยลุงอยาก ให้มันอยู่ตรงไหน
ฉันไปยืน
อันนี้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ลุง
มุมเดินดีกว่า เอ้าทำไมขับเฮา
อันนี้ แล้วแต่ลุงเลย อะไรลุง
ฟันไทม์อาร์เคดอ๋อโอเค1.2 ล้านตรงนี้1.2 ล้าน มี1.5 ล้าน
ลุงเลือกเลยลุงดูราคาก่อนดูที่ก่อน
2.5 ล้าน 2.3 ล้านหมูแพงเว้ยแถวนี้
คือข้างบนอ่ะมันจะไกลหน่อยแต่ถูกข้างบนอ่ะ
ใช่ใช่
จะไกลหน่อยแต่ว่ามันถูก
เราที่ถูกหน่อย
จะเอาความสบายหรือว่า
เอาถูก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 
ประหยัดตังค์ ถูกคือไกลเลยนะลุงนะ
ใช่
เนี่ยในเมืองมันมีร้านแปดอยู่อะลุง
ล้านแปดอ๋อ
ในเมืองอ่ะมีร้านแปดอยู่ที่หนึ่ง
อ่าฮะ
ถ้าลุงจะเอาถูกนะ
นี่ดีกว่าเอาใกล้ๆบ้าน
ถูกแต่ไกลก็ร้าน
2.5 ล้านดีกว่ารวย
2.5 ล้านนี่คือแพงสุดเอา2.5 ล้านแล้วคือเอาตรงนี้กัน2.3 ล้าน
เออ2.5 ล้านเนี่ยรวย
เออว่ะใกล้บ้านเอา2.5 ล้านเหมือนกัน
เออ
ใกล้บ้านโอเคทีนี้ลุงแต่งเลยตามแล้วแต่ลุงเลยลุง
อืมสไตล์สไตล์
modern เฮ้ยอันนี้ดีฝ่าอันนี้เท่โอเค ลายกำแพง
อืม
นี่แหละ มันต้อง art อย่างนี้โอเคอินดี้แบบต้อง art อย่างนี้ พื้น
ร้านเกมมันก็ต้องเป็นนี่สิ เป็นเกี่ยวกับเกมแอร์ <coughs> โอ้3 ล้านแล้วเว้ย แม่เจ้า
บอกแล้วมันเปลือง
อื้อหือลาย ลายน่ารักเชียร์ ร้านเกมก็ต้องออกแนวนี้แนวธีมนี้นีออนอาร์ตหลอดไฟ ว้า โอ้ย 3 ล้านกว่าแล้วเว้ย
อันนี้ละกันพอจะมีคำว่าความเป็น arcade โอ้โห
3 ล้านกว่าแล้วเว้ย
โห เอ้ยสวยสวยอยู่สวยอยู่
นี่เราจะออกธีมน่ารักน่ารักหน่อย อะไรเนี่ย personal
เฮ้ย
can stop อ๋อไว้ที่นอนเหรอ
ใช่ลุงมันจะมีไปซื้อที่นอน อันนี้ไม่เอาอันนี้นั่นไปเอ้ย นี่มันทอเทพเจ้าไข่ปลาเนี่ย
อ๋อ
เอานี้แล้วกัน
นี่แหละมีที่ปั่นไฟด้วยเหรอโอ้4 ล้าน <laughs> แม่เจ้าจอดรถได้10 คัน โอ้
ได้ลุง
เออจนเลยนะเนี่ยเหงื่อตกแล้วเลย <laughs> กดไปกดมาเหงื่อตก <laughs> 4 ล้าน4 ล้าน
เริ่มเหงื่อตก โอเคที่นอนแล้วก็ตับสกอร์โอเค
กดแล้วนะจะกดจะกดแล้วจะกดจริงๆแล้วนะจะกดแล้วจะกด
กาลาด ลุงกี่ล้านลุงตอนนี้ลุงกี่ล้านลุง
4 ล้าน 4,021,500เฮ้ยลดได้ไหมเนี่ยเหลือ4 ล้านถ้วนไหม หมดแล้วเว้ย4 ล้านโอ้ย
โอเค
เหงื่อตกโอ้เลย7 ล้าน
จัดไปที่จอดรถด้วยเพื่อความสะดวกส
โอ้เลย7 ล้าน
บาย โอเค
เดี๋ยวไปดู map กันเลย
เราไปดูกันอันนี้คือแยกอะไรต่างคนต่างนั่น
Set waypoint Return to map
ออกสิวะ <coughs> ออก
โอ้จน เหงื่อตกเลยครับ
เหงื่อตก
เหงื่อตก
ของฟิวถือว่าเป็นแบบคนละแข้งกันนะ
28 ล้านคนละ เฮ้ย
ตอนนี้เหลือ19 ล้านแล้วเนี่ย
เหงื่อตกเลยเหลือ7 ล้าน ว้าย
ลุงปะ มายังลุงเดี๋ยวรอที่ลิฟต์นะ
ไป ลิฟต์ฝั่งไหนครับ
เดินฝั่งนี้ลุงฝั่งนี้
กล่าว เหงื่อตกเหงื่อตก
ถึงก็เหงื่อตกกันเลยเดียว โอเค
ซื้อ arcade เสร็จปุ๊บเดี๋ยวต้องไปขับแท็กซี่อีกเลย
<laughs>
ค่า arcade
แห้งแห้ง ถึงแห้งเลยทีเดียว
โอ้ยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเลือกรถก่อนนะคันไหนดีนะ นี่คันนี้ดีกว่าถูกที่สุด ถูกจริงเปล่าไม่รู้มาขึ้นมาลุง ลุงอย่ายิงลุงลุงอย่ายิงยางแตกเลยลุง
โอ้โหราคาถูกราคาถูก
วิวไม่ได้ใส่ยางไอ้ยังไม่ได้ใส่ยางก็สุด ใจเย็นๆสิ
แตกยังแตกแตกแล้วใช่ไหมเนี่ย
แตก แล้วลุงแตก โอ้ย หน้าตีจริงๆเลยลุง
ซ่อมซ่อมซ่อม
นะ เนี่ยรถที่ถูกที่สุดลุงดูเนี่ยรถถูกที่สุดพี่เอามาทำให้เป็นรถแพงที่สุดเนี่ย รถตามท้องถนนอะพี่เอามาทำให้เป็นหรู
คันไหนคันไหนคันไหน
เนี่ยคันนี้ลุงเนี่ยคันนี้
รถมีกี่ชั้นวะเนี่ยหนึ่งสองสามสามชั้น
สามชั้นลุงสามชั้นตอนหนึ่งกาลาดอะ
อืม
มันมีทั้งหมดกี่กาลาดรู้จะไม่ได้สี่ชั้นลุง
ไหนคันไหนคันไหน
อะไรลุงเนี่ยคันนี้ไปกัน
คันไหนคันไหน
คันนี้ไปมาลุงไปขึ้นมาสิลุง ลุงขึ้นมาลุง
แต่น่าเกลียดจริงเลย <laughs> น่าเกลียด
แต่ขายไก่ เดี๋ยวมันต้องไป นี่อาเขตอ๋อมันต้องเปิด น่าจะ CEO ป่ะ ไม่แน่ใจต้องเปิด CEO หรือเปล่า
น่าจะ ยี่ห้ออะไรอ่ะ เอาคนเหล็ก
ไม่ค่อย
ยี่ห้อเอาคนเหล็ก
เอาคนเลย
เอาคนเหล็ก
เอาคนเลย
เอาคนเหล็ก
เอาคนเลยอะไรนะลุง
ไม่ใช่
อะไรนะ เอาคนเลย
เอาคนเหล็ก
เกิดวีคอสอ๋อต้องไป ข้างในก่อน
ทำไมมันดูเสื่อมโทรมอย่างนี้วะเนี่ย
น่าจะแยกกันแล้วเนี่ยลุงก็ไปดูของลุงแล้วกันฟิวไปดูของฟิว
ดูเสื่อมโทรม
When my Uncle Les said that this job was in games, I was thinking more of a esports league, you know, like
เลย โอ้ มีคนมาแล้วเนี่ย อ๋อยังไม่มีคนมา
เหมือนเป็น arcade เก่าแล้วเรามาเซ้ง
top-notch team and
ลุง
global streaming rights and professional athletes that make millions of dollars and they look like me, not a
อารมณ์เป็น
museum. I mean, some of these games are older than I am.
ร้านเกมเก่าแล้วเรามาเซ้งต่อ
4 ล้านเนี่ย
Okay, do you want the gig or not?
จ่ายไปเนี่ยได้ แค่นี้เหรอเนี่ย
There's a bunch of kids who chop their arms off, but the boss told me I had to give it to you.
ใช่เหรอ
No, I do. I want it.
นั่นสิ
Just tell me what to do.
Do you know how to use a broom?
Wendy!
Hey.
Hey,
จิมมี่
how's he doing? Actually, don't tell me. Jimmy, everyone has to start somewhere.
I know, I know.
อ้าว จ้างจิมมี่มาเลยเนี่ยแล้วไม่ขึ้นไปไหนเนี่ย
This is not how privilege is supposed to work.
ไปดูแล ลูก
He's a family friend. I give him a week tops. Oh, so, what
อ๋อแต่จิมมี่ เขาคอเกมอยู่แล้วนี่จิม
do you think? We need some more cabinets, a bit of a spruce up.
อือหือ ใช่ เดี๋ยวจ้างมันมากวาด เลย
This way. You know, I grew up in these kinds of places. Figure I might as well grow old in one. <laughs> Now, this laptop will tell you everything you need to do. Why don't we, hear our fortune, hmm?
อะไรเนี่ย
ห้องลับ
เดี๋ยว
The odds are in your favor when you cheat.
ตกใจนึกว่ามีอานาเบลด้วยเฝ้าหน้าห้อง
Little something I
เหมือนใช่ป่ะคนเหมือนเลย
together.
อานาเบลเฝ้าหน้าห้อง
Anyway,
คนเหมือนเลย
of course,
อาร์เดเบล
we'll have to get set up down here, too.
อื
You need to
ม
use your imagination.
มีกาลาด
Now this is an area for your crew to work.
กาลาดเรา
And we'll keep the getaway cars there. We've got a
กว้าง ขวางกว้างขวางกว้าง
practice area
ขวาง
here, maybe, and a garage through here if you
กาลาดแล้วก็จุดทำ ภารกิจ
อ่า
knock this down.
โอเค
And another laptop here, and maybe some sleeping quarters
อ๋อห้องนอน
way back down that way.
อ๋อมีห้องนอนให้ด้วยนะ เนี่ย
And right here is where we will put the planning boards.
ลุง แล้วลุงเปิดซับยังเนี่ย
ยังไม่ได้เปิดเลย
Everything we need to design the most complex robbery
ลืมอีกแล้ว
this city has ever seen.
ลืม
<laughs>
Hello?
Oh, oh.
Oh, look.
Never Central
Ah, hi!
So this is the nerve center.
อ้าวเชอปางมาสวัสดี มาทวงอะไรทวง
I must
อ่ะ
บัตรจับมือเหรอ
say, I'm very excited to have you both on board.
Be excited when I cleared out the
เอาเชียร์ ปางมาอีกแล้ว
อืม
casino vault.
Or when Thornton Duggan throws himself off the roof.
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายนะ
ปางมา
Like you.
คุณมีบัตรหรือเปล่า
เอ้ย
Yeah.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
So there's some work to be done, but everything looks on track. If you want, I could run you through some of my ideas.
ดีใจ ครับเชอปางมาเที่ยวบ้าน
And I can run you through some of mine.
<laughs>
Sure.
Come back to my hotel.
The Richmond.
We'll get some food and discuss it all.
เดท
Sure thing.
โอ้ย
It's a date. <laughs> An
<laughs>
เฮ้ยโอ้ยจะจาม
appointment.
โอ้ย
You're so funny.
เหมือน
อืม
Good work.
เหมือนเนี่ยเหมือนเชอปาง เลยแต่มันแต่งตัวนะถ้ามันแต่ง BNK มาเนี่ยใช่เลยเนี่ย
This place will be perfect. Let's go.
ใช่เลยอะ
Okay, I'll come back once you've got everything set up.
ดู ทรงหน้าใช่อ่ะ
Call me, okay?
โอเคโอเคไปโชคดีโชคดี
เหมือนผู้หญิงคนเนี้ยลุงมันเป็นแฟนเก่าเลสเตอร์เลย
อ่า อืม
แลดูนั่นไงแล้วผู้ชายคนที่ใส่แว่นหน้าเกาหลี
โอ้โหทำไมมันดูใหญ่โตอมโลงกลางขนาดน้อย
แฟนใหม่ ให้ทำไงวะเนี่ยแล้วมันให้ทำไงเนี่ย
มีเกมเค
อ้าวจอยไม่ได้อีกเวรกรรม
ไดมอนด์คาสิโน หาย
ลุงมันจอยไม่ได้ลุง
จอยยังไงไม่ได้อะ
หมายถึงมันเข้าคอมพิวเตอร์ไม่ได้
เออมันต้องจัดห้องอะไรใหม่หรือเปล่า
มันต้องเป็นไอ้นี่ลุงเป็นห้อง private
อ้าวชิบหาย
เอ้ยไม่ใช่ private เดี๋ยวpublic
อ๋อใช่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 
มันต้องไป public ก่อนอ่ะ
อืม
ทำไมเอาเดี๋ยวนะแล้วมันออกทางไหนอ่ะ
ข้างบนข้างบนนึกว่าจะหลงอยู่ข้างล่างแล้ว ปิดดิแอนนาเบลปิดดิ ปิดดิ
อ๋อนี่อ๋อโอเคโอเค แต่งทำไม่ได้มันต้อง โอเคเดี๋ยวพี่รอข้างนอกนะลุง
ใช่ เนี่ยมันบอกให้ไป Public ก่อน
ใช่ต้องไป public ก่อนอ่ะเอาไงลุงจะไปเปล่า
อืม
จะไป public เปล่า
Public ก็ได้
public public นะเดี๋ยวฟิวนั่งก่อนเดี๋ยว
อ๋อ มันก็เหมือนกับตอนนั้นที่เราเคยซื้อไอ้อะไรนะที่ทำโคเคนอ่ะมันต้องรอพักหนึ่ง มันถึง
อ่า
จะมีนี่ให้ เข้า
ใช่ลุง
ห้องน้ำเข้าไม่ได้ อันนี้อะไรอ่ะ
แต่ public ว่าเดี๋ยวฟิวนั่นเดี๋ยวให้ลุงจายตามไป
อา for the key เอาต้องใช้กุญแจด้วยเหรอเนี่ย
นี่ต้อง set up จริงด้วยต้อง
อืม
set up ก่อน ก็คือเราต้องไป public เพื่อเข้าคอมพิวเตอร์
Oh, hey. Right here. Bye. Hi.
โอเค
8 bit มันอ่านว่าอะไรเนี่ย E I
See ya.
E I G H T I
เอ้ยทำงานสิ
I
มายืนจุ๊บบุหรี่อยู่นั่นแหละ
G T 5 I I bit I bit I bit ให้บิตเลย
ถามว่าไอ เขตมันใหญ่มันจริงๆมันดูแล้วมันก็ไม่ใหญ่ถ้ามากเท่าไหร่นะ
All right. Bye.
แต่ไม่รู้ต้องรอดูจนเสร็จก่อน
อืม ต้องรอดูเสร็จอ่ะ ไปว่าลุงไปป่ะก็ไปเสียตังค์เพิ่มป่ะมันจะมีเสียตังค์เพิ่มอีก
เสียตังค์เพิ่มอะไรคือเสียตังค์เพิ่ม
<laughs> ก็คือจัดห้องข้างในอีกแหละเราต้องเข้าคอมพิวเตอร์
มีอีกแล้วนี่
มันยังมีเสียตังค์เพิ่มแถวนี้อีกลุง
อ่ะอีก
โอเคไงเราก็ต้องเข้าอ่ะเดี๋ยวฟิว นี่กันนะเดี๋ยวฟิวสร้างห้องใหม่นะลุงนะ
อืม ตั้งห้องอะไรอ่ะ public อ่ะ
ให้มันเป็น private public ลุงมันก็จะได้เข้าคอมพิวเตอร์ได้ มันเดี๋ยวว่ากัน
แล้วน้องสาว สวัสดีจ้า
ได้เดี๋ยวบอก ดิฉันนั่นเสียว
ยืนสูบบุหรี่แถวนี้ครับมัน ไม่ดีบอกเลยไม่ดีไม่ดี ตัว
ตายตาย
บอกว่า
ตายตาย
ตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจมา
ตำรวจมา
มา
ตำรวจมา ลุงไปทำไงตำรวจมา
อ๋อแค่หยอกล้อเอามีดไปจ้วงมาเล่นๆแค่นั้นเอง มากินบุหรี่ดูดหน้าร้าน
โอ้ ตายกำลุง
ตำรวจมาเราทักทายตำรวจหน่อย ถ้าได้ยินเสียงอะไรจุดประทัดนะ
แล้ว
เสียงจุดประทัดหน้าร้าน
ใจเย็นลุง
จุดประทัดหน้าร้าน จุดประทัดหน้าร้าน จุดประทัดหน้าร้าน
ลุงทำไร
เป็นการเปิดร้านใหม่ไงเปิดร้านใหม่จุดประทัดหน้าร้าน
ลุงทำไร ลุงทำไร
จุดประทัดเอาเลิกเอาชัย เอาเลิกเอาชัยเอาเลิกเอาชัย
อืม
อะไรเนี่ยคอปเตอร์เหรอ คอปเตอร์เหรอ คอปเตอร์เหรอ
กันเอาเลิกเอาชัย
เตอร์ตำรวจเราขอบคุณครับอ้าวที่ขายตาย